นี่เป็นถอดคอมนะครับถอดคอมพาโดนะฮะ แผงถอดไปแล้วแผงถอดไปแล้วนะครับแผงออกทางนี้ ถอดถอดมาแล้วแล้วยกถอดทางนี้อันนี้ถอดคอมอยู่ครับถอดคอม อันนี้ถอดคอมทีก็ถอดเยอะนะครับเนี่ยหัวสายถอดไปแล้ว เอ้ยอยากให้เห็นเวลาทำงานของช่างนะครับการทำงานของช่างทีเป็นทำงานมันเอ่ออะไรมันถอดยากอะไรมันถอดง่ายนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่า อะไรมันถอดง่ายทำง่ายทำยาก อ่านี่พวกนี้ก็ต้องใช้เวลานะพวกนี้มันถอดยาก ถอดคอมมาเพื่ออะไร เพื่อมาถ่ายน้ำมันคอมใหม่นะครับตัวนี้ มันคอม เป็นพาโดนะครับพาโด เดี๋ยวอยากให้เห็นว่าการทำงานของช่างมัน ไม่ได้ยากง่ายๆเหมือนอย่างที่ บางคนเข้าใจนะครับว่าบางทีบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างมันก็ถอดยากนะครับมันอยู่ข้างล่างนู่นนะ ถ้าอยู่ข้างล่างก็หมดสิทธิ์ไปอยู่ข้างบนก็ยัง ที่มันแทบไม่มีนะครับ ที่จะเอา คอมเพรสเซอร์ออกแต่มันก็ไม่เกินความสามารถของช่าง นะครับ ช่างเราก็ต้องมีเทคนิคที่จะ ทำงาน โอเคนะครับตอนนี้กำลังถอดกันอยู่ เดี๋ยวจะถอดเร็วก่อนนะถอดเร็วกัน โอเคนี่ก็ถอดคอมไปแล้วนะครับถอดคอมไปแล้วพาโร่ โอ้ถอดเดียวกันก็ถอด power ออกงั้นเราข้างล่างมันก็มีที่จะ ลงไม่ได้นะขึ้นข้างบนอย่างเดียวต้องถอด power ออกครับ ถอด power ออกแล้วก็นี่ นี่ครับพาโด แผงมาแล้วครับแผงหมดสภาพ เปลี่ยนแผง ล้างตู้วาล์วเดอร์ ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ โอเค แผงคอนเดนเซอร์เก่านะครับแผงคอนเดนเซอร์เก่าหมดสภาพแล้ว ก่อนมาแล้ว ก่อนมาแล้วพวกนี้ก่อนมาแล้ว ก่อนมาแล้วแผงคอนเดนเซอร์ พาโดเก้าหก โอเค แผงใหม่กันที่แผงใหม่ แผงใหม่นะแผงใหม่นะ แผงใหม่ โอเคแล้วก็ประกอบไปแล้วใช่ไหม คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ ถ่ายน้ำมันใส่เข้าไปแล้วนะครับถอดมาถ่ายน้ำมันใหม่นะครับตัวนี้ ถอดมาถ่ายน้ำมันอย่างเดียวครับ ถอดประสานน้ำมันนะครับ ถอดประสานน้ำมันคุ้มไหมเนี่ย ถอดถ่ายน้ำมันนี่คิดเท่าไหร่ไม่รู้เท่าแก่เขาคิดต่ำๆก็มีแปดร้อยครับตรงนี้ ถอดถ่ายน้ำมันใหม่ บอกราคานิดนึง เอารถพวกนี้มันถอดยากใส่ยาก พาโดปีเก้าหก ถอดคอมสีก็เอาเรื่องเอากาวเหมือนกันนะครับถอดเยอะ ถอด power ไอ้ ปั๊มพวงมาลัย power ออก ถึงจะออกได้ถ้าลงข้างล่างมันก็ หมดสิทธิ์ ข้างล่างเนี่ยหมดสิทธิ์เลย อ่าต้องถอดพวงมาลัย power ออกพวกนี้ไอ้ปั๊ม พวงมาลัย power ออกอย่างเดียว ต้องถอดปั๊มพวงมาลัย power ออกครับตัวนี้ มันก็ที่มันจะโล่งขึ้นถอดไม่ยากครับถอดไม่ยาก แต่มันถอดเยอะ ใช้เวลาพอสมควร ใช้เวลาไปเท่าไหร่ชั่วโมงกว่าแล้ว ถอดใส่เนี่ย โอเคนะครับ ข้างในที่นู่นไปสิมันจะไม่เกะกะ มันก็วางนี่เลยก็ได้ ว้าย ช่วยกันครับช่วยกัน ใหญ่ก็ไม่ดิใหญ่ก็ไม่ดันก็ไม่ดันครึ่งมือขึ้นมา อ่า โยก ว่าข้างบนถอดใส่ง่ายกว่าเลย
นั่นสิวะ เออเออเลยไม่ได้เลยปะ
ขานี่ก็ถอดออกด้วยนะครับถอดขาด้วยสิ ใส่หัวซ้าย
โอ้คือเสีย หนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วปะ
เราใส่ power ใส่ power นะครับตัวนี้ มา power เข้าไปเข้าที่เข้าทางไป ที่ทำงานต้องทำสองมือนะครับทำมือเดียวมันก็ ไม่ถนัด บางทีเราก็ต้องมีสต็อปไว้หน่อย อ่า เอาเอา เป็นพาโดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกนะครับนี่ ถอดคอมมาทาน้ำมันใหม่ ถอดเยอะนะครับต้องถอดเยอะ เป็นตัวตั้งสายพานนะครับ ตั้งสายพาน power ข้างล่างนี้ เราตั้งสายพาน power ข้างล่างนี้มัน ไอ้ตัวนี้ตะล็อกครับตะล็อก ตัวนี้เย็นไม่ดีนะครับตัวนี้เย็นไม่ดีมาเย็นไม่ดี เย็นไม่ดีปัญหาคือเย็นไม่ค่อยฉ่ำ เย็นไม่ดี อ่า อ่า อืม อืม อืม
เดี๋ยวนี่ตั้งไปแล้ว เดี๋ยวจะให้
นี่มาวัดวัดอุณหภูมิได้สิบหกองศานะครับ ตอนมาน้ำยาก็เต็มหมดน้ำยามาเนี่ยมาก็เต็มนะครับแต่วัดอุณหภูมิได้สิบหกองศา แต่นี้ทำเสร็จจะจะได้กี่องศาก็คอยดูนะครับ เราจะใส่แผงนะครับใส่ช่องนี้ใส่ช่องนี้ อ่า กับจัดวันนี้นะครับจัดวันนี้เลย
ไฟไฟ
เอาค่อยลงไป ค่อยลงไปเลยค่อยลงไป อ่า จิตเดือยจิตเดือย เดี๋ยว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  เดี๋ยวใส่ลงไปที่ช่องนี้นะครับ เราใส่เข้าไปแล้ว จะยกมาน้ำ
อันนี้จะไป
อืม นั่นละนั่นละ ยกมาน้ำใส่ทีนี้ นี่ยกมาน้ำเขาแล้วครับจะมีตัวเกี่ยวอยู่ เกี่ยวยกมาน้ำเขาแล้ว แล้วก็ยึดน็อตเบอร์สิบสองสองตัว
เข้าสักที ล่างล่างสุดแล้วเหรอ
เออมีรูอยู่มีรูอยู่ มีรูอยู่ใช่ได้ ข้างในมีรู เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ เอาไปเลยยึดน็อตสองตัว โอเคไอ้นั่นก็ ใส่หัวสายแล้วครับ นี่ สาย อืม วันนี้ประกอบเอ่อ กรองอากาศครับวันนี้กรองอากาศรถยนต์นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วครับแต่ถ้า ไม่ถอดตัวนี้ออกมันก็จะมองไม่เห็นคอมคอมอยู่ข้างล่างนู่นเลย แล้วนี่ถ้ามองอยู่นี่มองไม่เห็นคอมนะมองคอม ไม่เห็นในคอมมาอยู่ข้างล่าง ดูอย่างนี้ก็จะถอดยากมากครับ เราต้องถอดเยอะ นี่แผงเผงใส่กันเรียบร้อย อันนี้ข้างหน้าประกอบเรียบร้อยแล้วครับข้างหน้านี่สายเสยแผงเผง เป็นแผงใหม่แผงเก่าหมดสภาพนะครับเต้ก็อยู่นี่ pressure switch ก็อยู่นี่ หัว low อยู่ข้างล่างนี่ครับหัว low อยู่ข้างล่างนี่นะหัว low หัวบริการนี่หัว high pressure อยู่นี่ นะครับดูข้างล่างนี่คอมก็อยู่ข้างล่างนู่นนะครับ ถ้ามองอย่างนี้ก็โอ้ถอดยากมากครับต้องถอดเยอะ ถอดกรองถอด อ่าปั๊ม power ออก สายก็ถอดเยอะครับถอดนี่ถอดหม้อน้ำออก หัวสายนี่อยู่นี่ครับ อ่าสายอยู่นี่ พาโดปี เก้าหก
เอา เอาเอาเลย เอาเลย เอาเอา
สตาร์ทเลย สตาร์ทเลย เออแต่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับเติมน้ำยาแล้ว เออ เติมยาแล้วครับยานิ่มแล้ว อ่าแค่นี้แหละครับครับพาโดก็ไปจอบประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อย ของเดิมมาลงมาสิบสิบหกองศานี่ลงได้แปดองศา โอเคแล้วครับพาโด อ่านี่คือภายนอกครับพาโด ปีเก้าหก มาดูภายในหน่อยดูภายในนะครับ ตอนนี้ถอดตู้ออกมาแล้วนะครับแต่ตู้ผมไม่ได้ทำไม่ได้ถอด ก็ถอดเหมือนกันกับพวกไอ้ เอ่อดีฟดี ตู้อยู่นี่ครับ เอาดูฝั่งนู้น เอาดูฝั่งคนขับนะฝั่งขับพวงอะไรคนขับ อ่านี่ สวิตช์แอร์ก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับสวิตช์แอร์ ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์นะครับเป็นฮีตเตอร์ เติมยาเรียบร้อยนะครับได้แปด แปดจุดสามองศา ได้แปดจุดสามองศาครับตอนมาได้สิบหกองศา โอ้เป็นพาโดปีหนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบหกโอเคเรียบร้อยแล้วครับเอาละ